เฮ้เฮ้ประกาศประกาศ ประกาศประกาศณเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีผมไม่ได้ แถบชายเมืองไว้หมดแล้วเราคงจะได้มันได้อีกไม่นานและและในไม่ช้ามันคงจะเข้ามากินจิตใจของทุกๆท่านทุกๆท่านโปรดระวังไว้โชคดี หายนะหายนะ สู้มันสู้มัน หายนะหายนะ สู้มันสู้มันหายนะ หายนะหายนะ สู้นะสู้มัน หายนะหายนะสู้มันสู้มัน มนุษย์เอ๋ยสัตว์โลกและสัมภเวสีไหนที่ยังวกเวียนวิงวนวังเวดาโอ อย่าปล่อยให้จิตมันไม่นิ่งกิเลสตัณหาราคะมันจะเข้าครอบงำญาติโยมทั้งเลย อย่าปล่อยความชั่วมันลอยนวล ในโลกที่มันวุ่นวายเป็นอะไรกันคอยทำเวรทำกรรมทำแต่ความเลวใจอ่อนแอผู้คนไร้สิ้นจุดยืนโดนครอบงำด้วยซาตาน คอยบงการจูงมือเราไปทำเลวคอยฉุดดึงนำทางแห่งความตายลืมตัวกลัวไม่เคยคิดจะทำดี มีแต่สักอย่างที่ใจอย่ากลัวตายทำลายมัน อย่ากลัวตายทำลายมันไอ้ผีร้ายทำลายมัน ไอ้ผีร้ายทำลายมัน อย่ากลัวตาย ทำลายมันไอ้ผี ร้ายทำลายมัน จงทำดีจงทำดีจงทำดี จงทำดีจงทำดี จงทำดีจงทำดีจงทำดี สร้างความดีจงทำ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 ดี จงทำดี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  จงในวิสัยทุกทั้งหลาย ยังมัวมนเมียเมาอยู่ในบ่วงกรรม เย้ โดนซาตานพาใจไปในทางเลวเลวจนเกินจะทนเกินความบดีสร้างปีศาจในจิตใจอย่างมึนงงในกิเลสกราม ทำไปนานๆจนใจมันชาชิน เสนียดจันไรก่อเรานมนานกำจัดมันออกไป มันออกไปอย่ากลัวตายทำลายมันไอ้ผี ร้ายทำลายมัน อย่ากลัวตายทำลายมันไอ้ผี ร้ายทำลายมัน ที่มันไม่ต้องตามเลยอย่าไปกลัวอย่าอายการทำความดีจงสุขกายสุขใจบริสุทธิ์จะคอยชี้นำให้ถูกทาง ให้ธรรมะชำระชโลมจิตใจเข้มแข็งไว้จนทนอย่าไปกลัวเกรงสู้สิสู้สิสู้จงสู้มัน อย่ากลัวตายทำลายมันไอ้ผีร้ายทำลายมันอย่ากลัวตาย ทำลายมันไอ้ผี ร้ายทำลายมัน ธรรมชาติทำยึดมั่นในสิ่งที่ใจเราเองเราเองเป็นคนทำยังไม่ใส่ใจเป็นคนดี เออเรียกโลกาความชั่วช้าดำชาสามัญปีศาจเปียศาจอย่ามันครอบงำจิตใจไปให้พ้น ไปพ้น ไปพ้น